นะนะ นะ นะ
เห็นไหม พอเวลาจะร้องเพลงตาพี่เริ่มแข็งแล้ว เริ่มเหมือนแบบ ตาเริ่ม บอเซนสถิ
เซน ตาเพราะเซนซิทีฟ
ตาเอิ้นว่าอย่างครับ
อันนี้ไล่
ตาบ่แอคทีฟ
ไล่ในใด
ไลฟ์ในกลุ่มที่เขาไลฟ์ข้างนอก แอดมินกำลังไปแพ็ค ปฏิทินเตรียมส่งใช่ไหม สวัสดีครับทุกคน กุ๊กกุ๊กนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่อำเภอชุมแพจังหวัด ขอนแก่นนะฮะ เมื่อคืนนี้เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดด้วยกันนะครับก็ กลับมาถึงบ้านประมาณ6 โมงเช้านะครับก็นอน
ไม่มีงองูเหรอ
งองูถูกข้อหรือเปล่า นอนเนี่ย ไปลองเพลงไป หาเงินเป็นไงเลย
ไงอยู่
เพลงร้องเยอะๆนะ
เอา เปิดไล่แล้วก็ให้คอยเว้านำเพิ่นติบัดนี้
นิดเดียวก็ได้
มีเดียวเลยคืออะไรอ่ะ ถ้าหนูใส่ได้หนูเอาไปแล้ว นอน ถือว่านอนมาบนรถเนาะแป๊บหนึ่ง ถึงบ้าน7 โมงกว่า
6 โมง
7 โมง
6 โมงครับ มาด้วยกันไหมนี่
เมื่อเช้าเราถึงบ้านกี่โมงตอง จบ
เอาแสดงว่าเขานอน2 ชั่วโมงเองจริง
ใช่ ตกลงพ่อเลือกข้อไหน
คอควาย มันเป็นตาย้าน
ตาย้านหม่องใด หรือว่าเป็นตาฮัก